ได้อะ
<laughs>
ว้ายได้เซยเอาไอ้นี่ยิงเอาหรือว่าเห็ดซักเอา
ยิงเอาโอ้ยซื้อสัก
ซักเอานี่
ยิงเอา
<laughs> คิดว่าซักเอา
นี่ สลา
โลโลใส่ใส่นี่
สามตัว
นี่ใหญ่ตัวใหญ่สามตัวเลย ให้กินพุละโตก็ได้
อืม
นี่
อืม
แล้วก็ปู แล้วก็มีกุ้งแดนี่กุ้งธรรมชาติ
อืม มันเต้า
อยู่เจ้าพักเดียว
อืม
แล้วอุ้ย สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI <laughs> วันนี้คือเนาะทุกคนเฮาซิมาหาปลาตอนกลางคืนกันเด้อแล้วก็เฮาจะทีมงานของเฮาก็มีหลายคนอยู่ก็คือนี่ อันนี้จะเป็นไอของตุลีน้อย แล้วก็อันนี้จะเป็นร้านอีกผู้หนึ่งที่มาอยู่เพื่อนของอาคาอาคาน้อยเนาะแล้วตอนนี้คือเฮาสิพากันไปหาปลากัน แต่ว่าข่อยคือมาเปิดคลิปให้ซื่อๆ <laughs> สิถ่ายอันบรรยากาศการหาปลาของเขาเนาะ คือข่อยจะเป็นมือกล้องให้เขาเลย แล้วก็อาวุธของเขาก็คือนี่อันนี้ แล้วก็ของเขามีอันนี้ เออเนี่ยนี่ ยิงปลานะ
นายิงปลาน้ำไม้ยิงปลา
เออ อันนี้แหละ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันมาไผสิได้ปลาอะไรกว่ากัน ระหว่างอาคาน้อยกับสองสามคนนี้สองคนนี้
เอาเจ้าหาวค่อยเป็นตากล้อง
เพราะว่าอันนี้สิเป็นตะกร้องให้
ไป
หาปลาไม่ค่อยเป็นเด้
ไป
แล้วตอนนี้คือหาไป นี่มีปูด้วย เดี๋ยวปูปูนาบ่เอาเนาะ
ปูนาบ่ ปูนาบ่ค่อยกิน
อืม บ่มักกินนี่ปูนา มีปูนาด้วยเหรอ แต่เพื่อนก็ไม่มาซะมาซะ
เธอเธอเธอ
ไม่เห็นเลย 我不不要嘛，那你讲，我不参加过。
เนี่ย
ปลานี่
ก็เอาแม่
โบหน่อยคน
<laughs> เอา
หน่อยคน
ไปจับปลาเลย
ปลาซิเออปลาอย่างไรปลาซิว
ก้ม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 
ใส่ใส่
นี่นี่เห็นตามันนี่นี่พี่นายเห็นบ่นี่นี่นี่เห็นแหละ
อืม
เอาบ่เบิ่งตามันนี่
เออ
เอา <laughs> สักครู่
อันนี้นะ
เออ
อ๋อ
ตายแล้ว
เออคิดว่ามันเป็นก้อนหิน
เบิ่งตามันเนาะตามันหงตายแล้ว <laughs> ได้บ่
ได้แล้วนี่กุ้งน้อยกินสดได้บ่
อืม ได้กัน
เดี๋ยวกินนะไม่กินละ
เฮานี่มักกินสุด
มากินไหมสินะ
กุ้งเต้น บ่บ่ใส่ใส่บีบแล้วก็ใส่
อืม
น้องยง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 เออเอาเอา
ได้
นี่แค่นี้เหรอวิธี
<laughs> วิธีก็คือให้คนนึงไล่เนาะ
อืม
แล้วก็ให้มันเข้าไปเอง
เบิ่งปลาซิววะ
ปลาซิว
เออ
อืม
เฮ้ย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 เอ้ย
ได้อะ
บ่คะแน
ว้ายได้เสย
哎，有有有
เว้า
有那个，
เว้า
我记得，
เอาไอ้นี่ยิงเอาหรือว่าเห็ดซักเอา
嗯，
ยิงเอาโอ้ยชื่อสัก
ซักเอานี่
ยิงเอา
<laughs> คิดว่าซักเอา
นี่ ฮักอะไร
<laughs> เอาหักแล้วนี่เฮ็ดจะได้มานี่
我现在都给他弄，
อืม
我啊，真正不娘不娘啊，
บ่บ่ ยี่สิยี่สิยี่สิ走你的
嗯，啊不娘不娘啥？
เอา
啊，姐姐呢？多了。
那这个中中啊。
啊的，他那还在。呃，那那还土啊个嘞。
ได้แล้ว มาสิแน่ได้เสยได้ปลาแล้วเด้อเดี๋ยว
这在屋头，
嗯，
不要到头前头叫。
那那个，
啊。
嗯嗯嗯嗯嗯嗯，哦，我我我不
哎，对对，ถือว่าเอาไหม
ว่ามา
เอามา
ได้แล้ว
嗯嗯
นี่ใส่อุ้ย
那个谁？
<laughs>
那个，那
ปลาอย่าง
那就没。
หนาวหนาวเมื่อวานเย็นพด
เนาะกัดตินมาแล้วน้ำเย็นพดว้าวนี่ตัวนี้เด้อ
อืม
มื้อนี้คือเฮา
我听不懂。
ซ่องของเฮาแต่ว่าเฮามาเป็นมือกล้องเด้อ <laughs> เนื่องจากว่าหาไปเลย
이래?
ประมาณนึงแล้วก็แบบ
아, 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 아. 나 카드 나무 해보자.
อ่ะขน่อยน่าจะมันคันมือ <laughs> ย้อนเฮาหาบ่ได้
我不要我
นี่นี่ หาง่ายเด้อหาปลาตอนกลางคืนน่ะ
เอาไปพูด
ได้แหละ เอ้าคือไงแท้
ง่ายตัว
อู้แบบนี้เนาะ
อาวุธอาวุธอาวุธของเขาคือนี่
มิดอย่างเดียว
อืม
นี่
ผ้าผ้า
ตุ
ฮะ
อ้าว ได้อีก อะไร
เนี่ยมันเป็นเนี่ยนะ
ฮัลโหลได้ได้
คือคือดูเนี่ยมันต้องเมือง
เก่งเก่งเก่ง เก่งทุกคนเลย ยกเว้นเจ้าของซ่อง <laughs> บ่ว่ากันเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาก็สิเก่งเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวสมมติกันดู เดี๋ยวดู
<laughs>
เดี๋ยวดู
โอ้
ว่ามา
เนี่ย
เออชิวใหญ่เลย
ยาที่เดียว
แค่เยอะเลยดูเออฮะ
ได้สองตัววะ
นี่อันนี้อันนี้
เอาตัวน้อยไปมกกิน
โยโย่ มาถึงแล้วมัน
เออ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  เขาโอ้โห
หม้อ ปลาไง
อ้าว มันยืด อ้าวหายแล้ว
<laughs> เอาเมื่อกี้โผล่ขึ้นมาด้วย มา หันนิดหน่อย
เอาให้เด็กน้อยกิน
ให้เด็กน้อยกินเพอเขาบ่ได้กินข้าวมาแต่เฮือน เฮาก็สิไปเฮ็ดข้าวกินอยู่บ้านสวนของเฮา หลังจากเฮาหาปลา
มาดูดิ มาดู
แล้วแล้วเนาะ
ก็ส่ง 过哈啦，阿嘎啦阿嘎啦，阿西阿西阿西大家
ตอนนี้คือ ฮะ บ้านสวน ตอนนี้เราก็หาปลาต่อจนกว่าสิได้
nó chúng là nó chúng tại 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 tại
พอกินน่ะนะ
โอ้โหก็ตุ๊ตุ๊ตุ๊ก็ตุ๊ตุ๊
chúng là cái à
เราก็
ตุ๊
หาไปเรื่อยๆเนาะ ปู่ว่าสิได้จัก โต
tại sao nó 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 mà
ฮะฮะมาติมา
อะไร
ติ
ok ok ok
ถือกะถือกะ
ตัวชิได้
จูอันนี้จูดิ
cái
ถือ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่กองนั่น
ตัวชิได้
เห็นมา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 เออเจ็บวิ่งวิ่งวิ่ง
นี่นี่นี่โอ้คือสิใหญ่แล้วนี่นะ
เอ้ยเหนียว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 
โอ้ตะกี้ อืมตะกี้ตะกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเฮ้ยเหนียวเลยอาฉันเหนียวเลยเออ
จะได้
อ่าปลาคอเนี่ยนี่ใส่เออ
โอ้ยปลาคอ
ว่ามันปลาคอจะได้
บ่เป็นปลาพันนะ
บ่ ทางว่าซื้อมีตุ่ม
<laughs> เอาก็เบิ่งหางมันดู บ่ได้อ่ะ
ว้าว
เอาไปแล้ว บ่ได้เซย เนี่ย
โอ้
ว้าว จับปูจับปลาไปน้ำ
อืม
จับกบไปน้ำ
Sudah.
เห็นอยู่ก็จับหมดนะมื้อนี้ ตัวใหญ่อยู่เด้
เออพาเด็กน้อยมาเด็กน้อยอยากมา
อืม
เด็กน้อยนี่มาทีนึงแล้วกลับไปไปเอาของแล้วมาอีก <laughs> ซิมัน
ถ้ามีว่าเขาสิมานอนอยู่สวนซื่อๆเนาะ
เอออืม
แล้วก็บอกว่ามีปลาหลายหลายสินะเขาเอาไปเอา
<laughs> กลับไปเอาหน้ากาก
ไปเอาหน้ากากแล้วก็ไปเอา
ไปเอาหน้าไม้
เนี่ยก็หน้าไม้แต่ว่าหน้าไม้ของเขาเจ้าใส่งานตัวไหนด้วยนี่เพมาแล้ว ปลาแข็งแห้งพด
อืม เอ๊ะ
ตอนนี้คือเหลือแต่อาวุธมีดอย่างเดียว
ม่วมา
และ
เออ
ตัวไหนก็เอามกกินแซ่บ
น่าจะแบบเฮ้ย
โอ้ยบอลนี่เลิกเนาะ
อืม
โอ้ระวังเด้อเฮ้ย
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานน้องเป็นสาวอ่อนเป็นมีไฟได้สนใจไม่ใช่หม้อว่าแบบนี้
Thế thì nó
เรามาได้
Iya.
เฮ้ย
Iya.
เย้
Ayo
เนี่ย是吧？
Lo
还把这个，
เนี่ยมา
你这么叫呀？
<laughs> โอเคทุกคนตอนนี้คือเราก็กลับมาบ้านสวนของเราแล้วแล้วก็กำลังดังไฟ <laughs> มื้อนี้คืออากาศหนาวหนาวหนาวแห้งแล้วก็ปลาบ่ค่อยออกเนาะมื้อนี้บ่เห็นปลาตัวใหญ่จักตัวเลย แต่ว่าเขาก็พอได้พอพอกินอะนะนี่ประมาณนี้เด้อเดี๋ยวเราสิทอดกินเนาะไปใส่อันนั้นเบิ่งอยู่อ่างเบิ่งนี่ได้อยู่ได้อยู่บ่หน่อยแล้วแหละเนาะบ่หน่อยแล้วนี่มีปู แล้วก็มีกบ นี่กบมีมีจักตัวก็
สามโต
อยู่ไส
อาปูตกกบหายหมด
<laughs> หายอยู่ไสนี่
สามโต
นี่ใหญ่ตัวใหญ่สามตัวเลย ให้กินพูละตัวก็ได้
อืม
นี่
อืม
แล้วก็ปู แล้วก็มีกุ้งแดนี่ กุ้งธรรมชาติ
อืม
นี่มีปลาคอมีปลา นี่อันนี้คือปลาแซ่บๆเด้อ ปลาพันเนาะ
อืม
ปลาพันก็ได้อยู่พอได้อยู่ นี่พอได้กินเดี๋ยวเราสิมา สิสิเฮ็ดจะได้
ทอดก็ได้อืม
สิคั่ววะสิ สิทอดเอาเนาะ
อืม
เมนูง่ายๆทอดทอดกิน
อืม
นี่
อืม
ตอนนี้เราสิล้างก่อน อย่านะอย่านะเธอ กบนี่ถอดจะนี่เลยอ่ะ
เบิ่งพี่อืม
ถอดจะนี่เลย
อืมอืม
<laughs> เมียวมาเต็มใส่วะ
<laughs>
มาอยู่น้ำเฮาเซย
อืม
นะฮะ ให้มันกินเบิ่งเนาะ
บ่ให้กินบ่ต้องให้กินตัวดิบเดี๋ยวสิลึง ลึงบ่ลึงจะได้เนาะมันก็กินหูเนาะ
อืม
<laughs>
<laughs> นี่เฮาสิเอาปลานี่ทอดกิน
อืม
ให้มิ โอ้ปลานี่เนาะว้าเป็นตาแซ่บเลย
แซ่บอร่อยเด้อ
<laughs> นี่ปูปูเก่าแก่สุด
อืม
ตัวดำแท้ว่ะเนาะ
อืม
อือหือ ปูหน้าหนาวนี่อันนั้นมีมี มีไข่ลายเนาะ
มีไข่ละบ่แบบมันมีมันหลาย
นี่นี่ อู้จะหนีเลย <laughs> เดี๋ยวสิกินไข่มัน
อืม อืม
อืมตรงเมืองมันเล็กดิ
บ่แม่นไข่นะมันมีอันมัน
อ๋อมันตุ้ยเนาะ
อืมบ่มีแล้วไข่แล้วอันนี้ ออกลงหมดแล้ว
เอ้ย มันตุ้ยมันมัน กินแบบนี้เลยแซ่บ นี่นี่อู้
อืมมันมีมันหลาย
อันนี้เลยของแซ่บนะ
อืม
ว้า <laughs> และ นี่ปลาของเราเดี๋ยวเราสิทอดกันเลย
ใส่ปั๊บเลย
ว้าว
รู้มันคือว่าอะไรกันเนี่ยอร่อยจังเลย
<laughs> เบิ่งแต่ละคนหิวข้าวหมดแล้ว <laughs> ว้าว
ว้ายตายแล้วตายแล้ว
<laughs>
<laughs>
อู้สุกแล้วเด้อนี่เป็นตาแซ่บอีหลี ว้า
อืมกินหมดเลย
อืมเนี่ยก็มันฟูอะ <laughs> เบิ่งแล้วก็หิวเลยว้าว
อืม โอ้ยเนี่ย ฟูออกหมด
ฮะ
ฟูทดแตกออกมา
อื้อหือ
เอาพวกเอามาใส่ดิ
แนวแซ่บ โอ้ลงด้วยลงไทยด้วยผักหอมผักชี
ผักชีผักชีลาว
ผักชีแล้ว ว้าวโอ้ อร่อย
คือเขาบอกชวน
เนาะ
ไม่ได้เอาบอกชวนนะ
อ๋อรับประทานได้แล้วค่ะ นี่ตอนนี้คือเราแกงผักเองเนาะเพราะว่าช่วงนี้คือหน้าหนาวแล้วก็แบบ
สดน้ำแกง
อยากซดน้ำแกงร้อนๆเนาะ
อืม
เมื่อกี้ เกือบไหม้เลยปู
<laughs>
ใส่น้ำมันแล้วก็
อืม
นี่ผักกาดอยู่สวน ของเราเด้อ อยากกินมีผักเอออยากกินผักก็มีผักเนาะ
อืม
นี่ สดๆเลย เก็บจากสวนเมื่อกี้
ผักหอมเอาไว้ตำเจียวด้วย
อืม อืม โอ้ บ่ได้กินผักแกงผักแบบนี้โดน
ฮ้อนๆเนาะ
อืม อืม เออนะ ลองชิมเบิ่ง
โอ้ยฮ้อนๆระวัง ลวกลิ้น
<laughs>
อันนี้วิธีการนุ่งเสื้อวะ
หนาว
อันนี้เสื้อเสื้อข่อยนี่วะ ผู้บ่เสื้อนี่จักปีแล้ว
เจ็ดปี
เจ็ดปีห้ายัง <laughs> สิบเอ็ดปีแล้ว
อันนี้ล่ะ
อืมนี่ เสื้อ บอยลอนดอนนะนะ
<laughs>
สมัยนั้นฮิตเด้
โอ้แซ่บ อืมคือดึงๆอ่ะ
อ๋อ
ไม่ได้กินโดนเลยแซ่บ
เมียวมาพี่ดู มาพี่มาพี่เมียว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  เมียว เมียว แล้วก็ตามเจียวแล้วก็กินข้าวกัน
พอ
บรรยากาศคือช่วงนี้เราหน้าหนาวเราก็ขี้ข้านกลับไปบ้านเนาะอยู่สวนเลย
แม่ ชื่อ
อยู่สวนประจำเลย
นี่เมนูของเรามีแต่เมนูโปรดๆเลยนี่มาเบิ่งกัน
นี่มีอย่างไร
อันนี้จะเป็นหมกปลาของมื้อคืนเนาะ
ของคืนนี่อืม
อันนี้นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็น
ทอดอืม
จืน ทอดปลา นี่หาก็ไปหาเมื่อกี้นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นแกงผักกาดเด้
อืม
อ น้ำสดน้ำร้อนๆ แล้วก็อันนี้จะเป็นเจียวคือสิ่งที่ขาดบ่ได้เลย นี่มื้อนี้คือเขาเปลี่ยนบรรยากาศ กินข้าวอยู่สวนของเฮาแล้วก็มีน้องอ่าน้องชายหลานชาย มาร่วมอีก
ลานบ่เป็นน้องเป็นลาน
หลานมาร่วมอีกสองคน พอดีกินข้าวแซ่บเนาะ
อืมฮึ
กินหลายคนแห้งแซ่บมา มากินข้าวกันเด้อเดี๋ยว เห็นปะ มากินข้าวนำกันเด้อมีแต่แนวแซ่บๆโอ้ยบ่กินเถอะอิ่มก็ละ
เห็นแล้วก็อิ่ม
อืม
เบิ่งป้อนข้าวให้แมวกัน
ก็ไปสิละ
นี่เอาเอาอันยำสิ้นใส่อืม
อืม
เดี๋ยวมาพูดไม่เอา
นี่อ๋อ 我啥子啊？
那种很假啊，我讲的，那种假，那种很假。他们没看见。嗯，
嗯
没看见，没看见，我们走。
啊，又找他肯定啊，
嗯，可那边没看见啊。
他没呀？
我没办法面。
嗯，你那个耳光，你怎么？
嗯嗯，真的，
嗯，
这样可以啊。
啊，你这不是？嗯。